เรื่องเล่า ตำนาน ขอนำทุกท่านเข้าสู่โลกแห่งความลี้ลับ ก่อนรับชมอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันครับ คุณเคยได้ยินเรื่องของชายผู้หายตัวไปอย่างลึกลับที่สุดในประวัติศาสตร์อเมริกาหรือไม่ เรื่องราวนี้จะพาคุณย้อนกลับไปในปี 1971 เมื่อชายคนหนึ่งชื่อว่า db cooper ก้าวขึ้นเครื่องบินพร้อมด้วยแผนการที่กล้าหาญที่สุดที่คุณอาจเคยได้ยิน เขาขู่จะระเบิดเครื่องบิน โจรกรรมเงินกว่า 200,000 ดอลลาร์ แล้วหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย แต่เขาเป็นใครกันแน่ และเกิดอะไรขึ้นกับเขาหลังจากนั้น เรื่องราวที่ทุกคนยังสงสัยอยู่จนถึงทุกวันนี้ พร้อมแล้วหรือยัง ที่จะรู้ความลับที่ไม่เคยมีใครไขออก วันที่ 24 พฤศจิกายน ปี 1971 ที่อเมริกาเที่ยวบินของ Northwest Orient Airlines นี่เป็นเที่ยวบินขนาดเล็ก เที่ยวบินนี้มีผู้โดยสารไม่มากนัก มีผู้โดยสารเพียง 36 คน และลูกเรืออีก 6 คน บินออกจากพอร์ตแลนด์ใช้เวลาเพียง 30 นาที เพื่อไปยังเมืองซีแอตเทิลที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียง แต่ผู้โดยสารเหล่านี้กลับไม่รู้ตัวเลยว่า กำลังมีการจี้อยู่บนเที่ยวบินนี้ คนที่ชื่อ db cooper นักจี้ที่ดูเหมือนนักธุรกิจทั่วไป เขาสวมชุดสูทและเสื้อเชิ้ตสีขาวใส่กางเกงสีดำ เขาน่าจะอยู่ในวัย 40 กลางๆ เขาจงใจนั่งแถวสุดท้ายของเครื่องบิน ที่นั่งหมายเลข 18E ทันทีที่เครื่องบินขึ้น ผู้ชายคนนี้แนะนำตัวเองกับแอร์โฮสเตส เขาพูดว่าชื่อของเขาคือแดนคูเปอร์ ชื่อของพนักงานต้อนรับคือฟอเรน ชาฟเนอร์ และด้วยรอยยิ้มกว้าง เขาส่งข้อความในกระดาษให้เธอ ชาฟเนอร์เป็นผู้หญิงอายุ 23 ปี ที่คิดว่าชายคนนี้กำลังพยายามจะจีบเธอ ดังนั้นเธอจึงหยิบบันทึกนั้นและเก็บไว้กับเธอโดยไม่ได้อ่าน เมื่อเห็นอย่างนั้น คูเปอร์จึงบอกเธอว่าเธอควรอ่านข้อความนั้น เขาบอกว่าเขามีระเบิด เมื่อแชฟเนอร์หยิบบันทึกออกมาอ่าน มีลายมือเขียนอย่างชัดเจนว่า ฉันมีระเบิดอยู่ในกระเป๋าเอกสาร และฉันอยากให้คุณนั่งข้างฉัน ชาฟเนอร์นั่งลงเงียบๆข้างคูเปอร์ แต่เธอยังคงไม่อยากจะเชื่อเรื่องนั้น คูเปอร์เหมือนจะอ่านความคิดเธอออก เขาเปิดกระเป๋าเดินทางของเขาเพื่อแสดงให้เธอดู มีกระบอกสีแดงสายไฟและแบตเตอรี่ทรงกระบอกขนาดใหญ่อยู่ในกระเป๋าเดินทาง ไม่ต้องสงสัยเลยว่ามันคือระเบิด คูเปอร์ยื่นข้อเรียกร้องต่อแอร์โฮสเตสว่าเขาต้องการเงิน 200,000 ดอลลาร์ภายใน 17 นาฬิกาเย็นวันนั้น และจะต้องเป็นเงินสดทั้งหมดใส่ไว้ในกระเป๋า พร้อมด้วยร่มชูชีพ2อันอยู่ด้านหลัง และร่มชูชีพอีก2อันอยู่ด้านหน้า และเมื่อพวกเขาลงจอดที่สนามบิน เขาต้องการให้มีรถบรรทุกน้ำมัน พร้อมที่จะเติมเชื้อเพลิงให้กับเครื่องบิน เขาเตือนเธออย่าพยายามทำอะไรแปลกๆ มิฉะนั้นเขาจะระเบิดเครื่องบินนี้ทันที ผู้โดยสารคนอื่นๆ บนเครื่องบินต่างก็ไม่รู้เรื่องนี้ และแอร์โฮสเตสชัฟเนอร์เอง ก็ไม่ต้องการให้ผู้โดยสารท่านอื่นๆ รู้เรื่องนี้ด้วย เธอเข้าไปในห้องนักบินอย่างเงียบๆ และแสดงบันทึกของคูเปอร์ให้นักบินดู ทีน่ามักโลแอร์โฮสเตสอีกคนได้รับแจ้งเรื่องนี้ และเธอก็นั่งอยู่ข้างๆคูเปอร์ และด้วยความช่วยเหลือจากแอร์โฮสเตสทั้งสองคนนี้ ที่คอยติดต่อกันระหว่างห้องนักบินกับคูเปอร์ทำให้สถานการณ์ผ่านไปได้ด้วยดี นักบินแจ้งให้ผู้ควบคุมการจราจรทางอากาศทราบ และในไม่ช้า ข่าวดังกล่าวก็ไปถึงประธานสายการบินโดนัลด์ในรอบ เขาเป็นผู้มีอำนาจตัดสินใจ และเขาได้ตัดสินใจโดยไม่ลังเล เขาบอกให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติตามข้อเรียกร้องของคูเปอร์อย่างเต็มที่ เพื่อตอบสนองทุกความต้องการที่ทำโดยนักจี้รายนี้ หลังจากประสานงานกับ FBI แล้ว เขาคุยกับธนาคารในซีแอตเทิลเพื่อจัดการเตรียมเงิน และธนาคารก็มีเงินก้อนใหญ่ เงินสำหรับกรณีฉุกเฉินดังกล่าว แต่มีบางอย่างที่พิเศษเกี่ยวกับเงินก้อนนี้ เราจะพูดถึงเรื่องนี้ในภายหลังในวิดีโอ แต่คงสงสัยว่าทำไม ประธานสายการบินถึงตัดสินใจร่วมมือกับการจี้เครื่องบินครั้งนี้ เหตุผลเบื้องหลังคือชื่อเสียง ประธานสายการบินไม่ต้องการให้ข่าวการจี้เครื่องบินแพร่กระจายไปทั่วโลก จนส่งผลทำให้บริษัทของเขาอาจเสียหายหนักได้ ดังนั้นเพื่อปกปิดปัญหานี้ไว้ เขาจึงเต็มใจที่จะสนองความต้องการของนักจี้เครื่องบิน ปัญหาเดียวก็คือพวกเขาต้องใช้เวลาในการเตรียมเงิน ปกติเที่ยวบินนี้ ควรจะใช้เวลาเพียงครึ่งชั่วโมงเท่านั้นในการบิน แต่พวกเขาก็ยังคงบินวงเวียนอยู่รอบๆซีแอตเทิลจนกว่าพวกเขาจะจัดการเรื่องเงินได้ เที่ยวบินครึ่งชั่วโมงนี้ค่อยๆ กลายเป็น3 ชั่วโมง แต่ผู้โดยสารก็ยังคงไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น นักบินประกาศว่าพวกเขากำลังประสบปัญหาทางเทคนิคเล็กน้อยทำให้เกิดความล่าช้า ผู้โดยสารคนอื่นๆ ต่างก็เชื่อเรื่องนี้ และในที่สุดเที่ยวบินนี้ก็ลงจอด ที่สนามบินซีแอตเทิลเวลา 17:46 นาทีตามคำแนะนำของคูเปอร์ เครื่องบินลำดังกล่าวจอดอยู่ห่างจากอาคารผู้โดยสารหลัก ตัวแทนสายการบินรายหนึ่งเดินเข้ามาใกล้เครื่องบิน พร้อมด้วยถุงเงินและร่มชูชีพ เมื่อมอบร่มชูชีพ 4 อัน และถุงเงินให้กับคูเปอร์แล้ว เขาก็อนุญาตให้ผู้โดยสารและพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินออกจากเครื่องบินได้ ยกเว้นทีน่า มักโล หลังจากนั้นตามแผน เครื่องบินก็เติมน้ำมันและบินขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มีเพียงนักบินเท่านั้นที่อยู่บนเครื่องบิน พร้อมด้วยคูเปอร์และทีน่า คูเปอร์เริ่มให้คำแนะนำแก่นักบินอีกครั้งสำหรับจุดหมายปลายทางของการบิน เขาสั่งให้พวกเขาบินเครื่องบินไปยังเม็กซิโกซิตี้ที่ระดับความสูง 10,000 ฟุตในอากาศ โดยวางปีกไว้ที่ 15 องศา ส่วนเรื่องความเร็วของเครื่องบินนั้น เขาอยากจะบินให้ช้าที่สุด นักบินบอกกับคูเปอร์ว่าการบินด้วยข้อกำหนดเหล่านี้ จะทำให้ยากลำบากสำหรับพวกเขาที่จะไปถึงเม็กซิโกซิตี้ เพราะน้ำมันบนเครื่องบินมีไม่เพียงพอ แต่คูเปอร์ก็ไม่ได้กังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ คูเปอร์บอกให้พวกเขาบินตามที่เขาสั่ง คูเปอร์บอกให้ทีน่าไปที่ห้องนักบินแล้วล็อกประตู คูเปอร์เป็นคนเดียวที่อยู่นอกห้องนักบิน เขาหยิบร่มชูชีพออกมาและเตรียมพร้อมที่จะโดดร่ม ไม่กี่นาทีต่อมาไฟเตือนก็กระพริบในห้องนักบิน แสดงว่าบันไดทางด้านหลังได้ถูกเปิดใช้งานแล้ว นี่เป็นลักษณะเฉพาะในเครื่องบินในสมัยนั้น เครื่องบินโบอิ้ง 727 มีบันไดท้ายเครื่องบินอยู่ด้านหลัง คูเปอร์เปิดประตูออกแล้วกระโดดออกไปพร้อมกับร่มชูชีพและเงิน นักบินและแอร์โฮสเตสไม่สามารถเห็นเหตุการณ์นี้ เพราะถูกขังอยู่ในห้องนักบิน และเมื่อเวลา 20:13 น.นักบินสังเกตเห็นว่า ส่วนหลังของเครื่องบินกระดกเอียงขึ้นอย่างกระทันหัน นักบินจึงต้องปรับเทียบเครื่องบินใหม่ และปรับระดับเครื่องบินใหม่ หลังจากนั้นนักบินก็บินเครื่องบินไปที่เนวาดา และลงจอดที่เมืองรีโน ตำรวจได้รับแจ้งและได้สอบสวนเครื่องบินลำดังกล่าวแล้ว แต่พวกเขาไม่พบร่องรอยของคูเปอร์เลย สิ่งเดียวที่ตำรวจพบคือเน็กไทที่มีคลิปหนีบอยู่ และร่มชูชีพบางส่วนที่คูเปอร์ใช้คลุมถุงเงิน นอกจากนี้พวกเขายังพบสิ่งของส่วนตัวของคูเปอร์ เช่นบุหรี่ที่เขาสูบบนเครื่องบิน ในสมัยนั้นอนุญาตให้สูบบุหรี่บนเครื่องบินได้ เจ้าหน้าที่สืบสวนสอบสวนทุกอย่างอย่างละเอียด และพบลายนิ้วมือที่ไม่ปรากฏหลักฐาน 66 ลายนิ้วมือ ลายนิ้วมือของลูกเรือและผู้โดยสารคนอื่นๆ แต่กระเป๋าเดินทางที่มีระเบิดถุงเงินและร่มชูชีพ ต่างหายไปหมด เช่นเดียวกับคูเปอร์ นับจากวันนั้น FBI เริ่มการสอบสวนเพื่อตามหาคูเปอร์ แต่ก็ไม่พบร่องรอยของเขาเลย การสอบสวนนี้ดำเนินไปเป็นเวลาถึง 45 ปี และปิดอย่างเป็นทางการในปี 2559 แต่มีคำถามมากมายยังคงไม่ได้รับคำตอบ นี่เป็นการจี้ครั้งใหญ่เพียงครั้งเดียวในประวัติศาสตร์ ที่ไม่มีใครพบเจอหลักฐานใดๆ หนึ่งในความลึกลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของ FBI คูเปอร์คือใคร เกิดอะไรขึ้นกับเขา มีคำถามเกิดขึ้นมากมาย แต่ไร้ซึ่งคำตอบ แต่สิ่งที่น่าสนใจประการหนึ่งคือชื่อ db cooper ดังที่ได้บอกไปแล้วในตอนต้นว่า ผู้ชายคนนั้นชื่อแดนคูเปอร์จริงๆ แต่ทุกวันนี้คนส่วนใหญ่เรียกสิ่งนี้ว่าความลึกลับของ db cooper จากแดนกลายมาเป็น DB ได้อย่างไร นี่เป็นเพราะความผิดพลาดของผู้รายงานข่าว ย้อนกลับไปตอนนั้น มีนักข่าวคนหนึ่งชื่อเจมส์ ลอง ซึ่งมาสายจนเกือบไม่ทันกำหนดเวลา ดังนั้น ขณะที่เขากำลังพูดคุยกับแหล่งข่าวตำรวจของเขาอย่างรีบร้อน เขาได้ยินชื่อผิด ตำรวจกล่าวว่าผู้จี้ชื่อแดนคูเปอร์ แต่นักข่าวคนนี้กลับได้ยินว่า db cooper และใช้ชื่อนี้ในการรายงานข่าวของเขา รายงานข่าวนี้ถูกนักข่าวคนอื่นหยิบขึ้นมาในขณะที่พูดถึงข่าวนี้ ในหนังสือพิมพ์และช่องต่างๆ เริ่มใช้ชื่อ db cooper ชื่อของนักจี้เครื่องบินจึงเปลี่ยนไป ในทางจิตวิทยาปรากฏการณ์นี้เรียกว่า anchoring หรือการยึดติด เป็นอคติทางความคิดที่ระบุว่า มนุษย์พึ่งพาข้อมูลชิ้นแรกมากเกินไป ข่าวชิ้นแรกที่คุณได้ยินเกี่ยวกับข่าวด่วนใด ๆ คุณมีแนวโน้มที่จะเชื่อในข่าวนั้น จนกระทั่งในปี 2013 มีการเผยแพร่ทฤษฎีตลกที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ เรียกว่ากฎของแบรนโดลินี โดยระบุว่าการแก้ไขเอฟเฟกต์การยึดนี้อาจจะทำได้ยากมาก ปริมาณพลังงานที่จำเป็นในการแก้ไขเรื่องไร้สาระนั้น มีความสำคัญมากกว่าการผลิตมันขึ้นมามาก หรือถ้าพูดกันอย่างเข้าใจง่าย ๆ คือคำโกหกที่ได้ยินก่อน และทำให้ผู้คนเชื่อไปแล้วนั้น การจะแก้ไขความคิดผู้คนให้เปลี่ยนมาเชื่อความจริงนั้นแสนยาก แต่ในกรณีของคูเปอร์ มันไม่ใช่ความผิดพลาดครั้งใหญ่ เป็นเพียงแค่เรื่องของชื่อแค่นั้น อย่างไรก็ตามนักจี้คงไม่ใช้ชื่อจริงของเขาในการกระทำผิด การสืบสวนเบื้องต้นของ FBI แสดงให้เห็นว่าตอนที่คูเปอร์กระโดดลงจากเครื่องบิน คูเปอร์ก็มัดเงินไว้รอบตัวของเขา เงินสดมีน้ำหนักประมาณ 10 กิโลกรัม คูเปอร์ใช้ร่มชูชีพสองอันในการกระโดด โดยอันหนึ่งคาดไว้ด้านหน้า และอีกอันอยู่ด้านหลัง ตำรวจรู้ว่าบริเวณใดที่คูเปอร์กระโดด เขากระโดดเข้าไปในพื้นที่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของรัฐวอชิงตัน ในบริเวณนั้นมีป่าสนทะเลสาบและหุบเขา มีหมีอาศัยอยู่ที่นั่น ดังนั้นในตอนแรกผู้สอบสวนจึงกล่าวว่า ไม่มีโอกาสที่คูเปอร์จะรอดชีวิต กระโดดจากความสูง 10,000 ฟุต และอยู่ในความมืดมิด เวลา2 ทุ่มที่มืดสนิท ประการที่สองเสื้อผ้าที่คูเปอร์สวมไม่เหมาะสำหรับการกระโดดเลย เขากระโดดโดยใส่กางเกงและเสื้อเชิ้ตขณะที่ข้างนอกฝนตกหนัก และมีเมฆดำหนาทึบบนท้องฟ้า ที่ความสูง 10,000 ฟุต หมายความว่าคูเปอร์จะมองไม่เห็นสิ่งใดในขณะที่กระโดด ยิ่งไปกว่านั้น ความเร็วลมก็มีความสำคัญเช่นกัน คาดว่าเมื่อคูเปอร์กระโดด เขาจะต้องลงด้วยความเร็วที่สูงมาก สมาคมกระโดดร่มแห่งสหรัฐอเมริกาเชื่อว่า มีปัญหาอีกอย่างนอกเหนือจากทั้งหมดนี้ นั่นคือน้ำที่เย็นมากในเดือนพฤศจิกายน อุณหภูมิในภูมิภาคอเมริกานี้ต่ำมาก ถ้าคูเปอร์ตกลงไปในทะเลสาบ คงแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะหนีออกไปจากที่นั่น ในน้ำเย็นจัดอุณหภูมิร่างกายจะลดต่ำลงอย่างรวดเร็ว ยิ่งไปกว่านั้น น้ำหนักที่ผูกไว้กับคูเปอร์ยังทำให้ว่ายน้ำได้ยากขึ้น ทำให้เชื่อได้ว่าคูเปอร์คงจะไม่รอดอย่างแน่นอน แต่ถึงแม้จะมีเหตุผลทั้งหมดนี้สนับสนุนความคิดเห็น แต่ก็ยังคงมีเหตุผลบางอย่างปรากฏขึ้นในภายหลัง และทำให้เราเชื่อได้ว่าบางที คูเปอร์อาจจะรอดจากการกระโดดครั้งนี้ เหตุผลก็คือหลังจากเหตุการณ์ของคูเปอร์ มีเหตุการณ์คล้ายๆกันเกิดขึ้นมากมาย เมื่อการจี้เครื่องบินเลียนแบบการจี้ของคูเปอร์ กลายเป็นข่าวไปทั่วประเทศ มีนักจี้เครื่องบินจำนวนมากขึ้นที่คิดจะใช้กลยุทธ์เดียวกัน อย่างน้อย 5 คน ก็ทำการขโมยของเลียนแบบแบบเดียวกันกับคูเปอร์ และทั้ง 5 คนนี้ก็รอดชีวิตจากการกระโดดลงจากเครื่องบิน หนึ่งในนั้นคือมาร์ติน แมคเนลลี่ ซึ่งจี้เครื่องบินเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน พุทธศักราช 2515 เขาใช้วิธีการแบบเดียวกันกับคูเปอร์ทุกประการ เขาเรียกร้องเงินจำนวน 500,000 ดอลลาร์ เมื่อเครื่องบินขึ้น พวกเขาใช้ร่มชูชีพกระโดดเหมือนคูเปอร์ ในกรณีของแมคเนลลี่ความเร็วของเครื่องบิน ตอนที่เขากระโดดอยู่ที่ประมาณ 400 ถึง 500 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นี่เป็นความเร็ว2เท่าของการกระโดดของคูเปอร์ แต่ถึงกระนั้นแมคเนลลี่ก็รอดชีวิตจากการกระโดดของเขา โดยเขาใช้เพียงร่มชูชีพสำรอง การจี้ที่คล้ายกันนี้เกิดขึ้นอีกครั้งในเดือนมกราคม พุทธศักราช 2515 โดยริชาร์ดลาพอยต์เขาสวมเสื้อผ้าที่คล้ายกันในเดือนมกราคม กระโดดลงสู่หิมะอย่างปลอดภัย ไม่สำคัญว่านักจี้สองคนนี้จะถูกตำรวจจับในเวลาต่อมา แต่ที่สำคัญกว่าคือ วิธีที่เรารู้เรื่องราวของพวกเขา FBI คิดว่าถ้าคนเหล่านี้ สามารถกระโดดได้ในสภาพที่แย่กว่าตอนที่คูเปอร์กระโดด และพวกเขาสามารถเอาชีวิตรอดได้ ก็เป็นไปได้ที่ db cooper จะรอดชีวิตในคืนนั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หากคุณพิจารณาว่าเมื่อทีน่ามักโลให้ร่มชูชีพแก่คูเปอร์ มีคำแนะนำวิธีใช้ แต่คูเปอร์บอกทีน่าว่าเธอไม่จำเป็นต้องอ่านคำแนะนำ เขารู้วิธีใช้มัน ตอนนี้เนื่องจาก FBI เริ่มสันนิษฐานว่าคูเปอร์ยังมีชีวิตอยู่ ภารกิจต่อไปของพวกเขาก็คือทำการค้นหา ที่ที่เขากระโดดลงไป จริงๆ แล้วตำรวจก็เริ่มตรวจค้นแล้ว ในป่าเหล่านั้นในวันรุ่งขึ้นหลังจากเกิดการจี้ ตำรวจกำลังตามหาศพร่มชูชีพขาดๆหรือแบงค์20 ดอลลาร์ เงินที่มอบให้กับคูเปอร์นั้นพิเศษสิ่งที่พิเศษก็คือ มีแบงค์20 ดอลลาร์อยู่ 10,000 ใบ รวมเป็น 200,000 ดอลลาร์ และหมายเลข serial ของธนบัตรเหล่านี้ก็ถูกจดบันทึกไว้โดยธนาคาร FBI เผยแพร่รายการหมายเลข serial ไปทั่วประเทศ จากธนาคารไปจนถึงคาสิโน ทุกคนได้รับคำสั่งให้แจ้ง FBI หากพวกเขาได้รับบันทึกของ serial number เหล่านั้น แต่รายงานก็มีมากขึ้นเรื่อยๆ จนยากที่พนักงานสอบสวนตรวจสอบได้หมด ในที่สุดทีมสืบสวนก็ได้เผยแพร่หมายเลข serial ของบันทึกดังกล่าว ในหนังสือพิมพ์ท้องถิ่น พวกเขาได้แจ้งข่าวว่า หากใครพบธนบัตรและมีหมายเลขตรงกับบันทึกหมายเลข serial เหล่านั้น ก็จะได้รับรางวัล 1,000 ดอลลาร์ ข้อเสนอนี้คงอยู่เป็นเวลา 3 ปี แต่ก็ไม่มีใครมาแจ้งแม้แต่รายเดียว ข้ามไปที่ปี 1979 8 ปีนับตั้งแต่การจี้เครื่องบิน ทันใดนั้นนักบินคนหนึ่งติดต่อกับ FBI ชื่อของเขาคือทอมโบฮาน และเขาทำงานให้กับคอนติเนนทัล แอร์ไลน์คืนแห่งการจี้เขาอยู่ห่างจากเครื่องบินของคูเปอร์ 4 นาที และสูงกว่า 4,000 ฟุต มีเครื่องบินอีกลำกำลังบินอยู่ ซึ่งทอมเองที่เป็นคนบิน ทอมนึกถึงพายุในคืนนั้น และบอกว่าเขาไม่เคยเห็นแบบนั้นมาก่อน พายุที่รุนแรงแบบนั้นตลอดอาชีพการงานของเขา เขาบอกว่าการคำนวณของ FBI เกี่ยวกับ drop zone ของคูเปอร์ เนื่องจากเขาอยู่บนเครื่องบินในคืนนั้น เขาจึงคาดคะเนได้ว่าคูเปอร์จะลงไปที่ไหน เขาบอกกับ FBI ว่า พวกเขาควรค้นหาบริเวณใกล้พื้นที่ระบายน้ำของแม่น้ำวาชูกัน ไม่กี่เดือนต่อมาความสงสัยของทอม ก็ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าถูกต้อง มีเด็กชายวัย 8 ขวบ พบธนบัตรมูลค่า 20 ดอลลาร์ วางอยู่ริมฝั่งแม่น้ำโคลัมเบีย ทั้งหมดนี้เป็นแบงค์ 20 ดอลลาร์ และบางใบยังมัดอยู่ในมัดด้วยหนังยาง การจี้เครื่องบินในประวัติศาสตร์ สหรัฐอเมริกา เกิดขึ้นที่ชายหาดแม่น้ำโคลัมเบีย เด็กชายวัย 8 ขวบขุดเศษเงิน 3,000 ดอลลาร์เมื่อวันอาทิตย์ ทันทีที่ตำรวจตรวจสอบหมายเลข serial ของบันทึกเหล่านี้ ก็ได้รับการยืนยันทันทีว่านี่เป็นเงินเดียวกันกับเมื่อหลายปีก่อน ซึ่งมอบให้กับคูเปอร์ มีการค้นหาอีกครั้งในบริเวณนี้ แต่พวกเขาไม่พบเงินทั้งหมด แต่โดยรวมแล้วพวกเขาสามารถหาได้เพียง 5,800 US ดอลลาร์ และสมมติฐานของทอมเกี่ยวกับการลงจอดของคูเปอร์ในบริเวณนี้ ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าถูกต้อง ทอมบอกว่าคูเปอร์ต้องลงมาที่ไหนสักแห่งใกล้แม่น้ำวาชูกัน และเงินที่พบนั้น ก็อยู่ที่ริมแม่น้ำสายเดียวกัน หลังจากนั้น FBI ได้ตรวจค้นพื้นที่ด้วยความหวังว่า จะพบศพหรือชิ้นส่วนของร่มชูชีพ แต่พวกเขาไม่พบอะไรเลย เจ้าหน้าที่ FBI ริชาร์ด โทซอ เชื่อว่าคูเปอร์ต้องจมน้ำตายในคืนนั้น น้ำเย็นของแม่น้ำในคืนนั้นเป็นอีกหนึ่งข้อเท็จจริงที่น่าสนใจ เด็กชายวัย 8 ขวบที่พบธนบัตรเหล่านี้ ก็ได้รับรางวัลบางส่วนจากธนบัตรเหล่านี้ ในปี 2008 เมื่อเด็กชายโตขึ้น เขาได้ขายธนบัตร 15 ฉบับในการประมูลออนไลน์ และเพื่อแลกกับธนบัตร 20 ดอลลาร์นี้ เขาได้เงิน 37,000 ดอลลาร์ เนื่องจากคดีของคูเปอร์ได้รับความนิยมไปทั่วโลก ผู้คนจึงพร้อมที่จะจ่ายเงินจำนวนมากเพื่อซื้อธนบัตรเหล่านี้ คำถามใหญ่อีกข้อหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคูเปอร์ก็ตาม หลังจากที่กระโดดลงจากเครื่องบิน จริงๆ แล้วคูเปอร์คือใคร ผู้ชายคนนี้มาจากไหน และตัวตนของเขาเป็นอย่างไร เป็นคำถามที่ไร้คำตอบจนกระทั่งทุกวันนี้
จบแล้วครับท่านผู้ชม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใคร ขอบคุณที่แวะเข้ามารับชมครับผม